เปิดแล้วนะเปิด
ในตู้เย็น
เออแล้วเราต้องเปิดไหม
เมนไหล
ไม่เราควรจะเปิดไหม
เปิดสิแจะ
ถ้าเราเปิดเราจะตายไหม
เช็คว่าหายไหม
แล้วเราต้องเช็คยังไง
ปิด
เปิด
เปิดโย
มันก็เปิดข้างบนแฮ่ <laughs> ได้บอกว่า ประตูไม่ใช่เราช่วยคุณได้ศัลยกรรมราคาถูก
เผื่อ
เปิดเหรอเปิดแล้วนะเปิด อ๋อยังไม่มีอะไร เคลียร์ไหมพร้อมโดนหลอกกันหรือยัง
โบริ
เปิดนะ3 นิดนึง แล้วไงเคยเจอแล้ว
ฉันก็ได้ยิน
แต่ไม่เคยเจอแบบนี้ มุกใหม่เหรอ
เลือ
มุกใหม่เหรอ แล้วทำไมไม่บอกอ่ะว่ามุกใหม่อ่ะแล้วก็มุกเก่าอ่ะ